ไม่สนคนด่า คู่รักป้ายแดงย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้ว แต่ฝ่ายชายยังไม่หย่าเมีย ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของอารีอานาแกรนเดและเอธานสเลเตอร์จะก้าวไปสู่จุดสูงสุดใหม่ตามรายงานใหม่ที่พวกเขาย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน คนวงในบอกกับ ยู เอส Weekly ว่าทั้งคู่มีความสุขมากและดีต่อกันจริงๆ และทั้งคู่อาศัยอยู่ด้วยกันเต็มเวลาในนิวยอร์กซิตี้ เพื่อนของเธอทุกคนรักเขา อีธานแจ้งให้เพื่อนๆของเขาและอดีตภรรยา ลินลี่เจ เร็วๆ นี้ว่าเขาอาศัยอยู่กับอารีอานาเต็มเวลาในนิวยอร์ก สำหรับอารีอานาเธอได้แต่งงานใช้ชีวิตอยู่กับดาลตันโกเมสเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นทั้งคู่มีปัญหากันและแยกทางกัน สำหรับอีธานเขาได้ยื่นฟ้องหย่ากับภรรยา แม้ว่าคดีการฟ้องหย่ายังไม่เสร็จสิ้นแต่เขาสัญญาว่าจะเป็นพ่อที่ดีของลูก